อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอ่านำเสนอนะครับนี่ อันนี้แท่นยก นะครับ อ่า ประมาณห้านิ้ว สี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้ว หรือกี่นิ้วก็ได้นะครับ รับทำหมดก็อันนี้เป็นงานพับนะครับเนี่ย นี่นะครับพับ ก็จะใช้เครื่องไฮดรอลิก แท่นอัดนี่นะครับ พับเอานะครับ ก็ก่อนจะพับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ตัดมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดพับเอา แต่ถ้าพับไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสีย <laughs> โหย ก็ อันนี้มีลูกค้าสั่งแล้วนะครับสำหรับแท่นยกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ราคาทักมาคุยกันนะครับ ก็ <coughs> อันนี้ของหมูนะครับ อันนี้ของพี่เอนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ พวกล้อนะครับ นี่ล้อจอบวงสามสองนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า จะขายดีที่สุดแล้วในล้อวง สามสองนะครับ แล้วก็ <coughs> นี่ครับยังมีให้เลือกอีกหลายคู่นะครับ ก็ล้อรถไถก็มีนะอันนู้นสี่สิบนะครับอันนู้นอ่า แอล สี่สิบ สามหกถึงห้าสิบเลยใส่ได้เลยนะครับ ใบกว้างอ่า สิบสี่นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นอ่า แอล ยี่สิบสองนะครับ เพราะว่า หน้าแปลนมันจะรูเล็กกว่านะครับ ใครสนใจก็มีของได้ของมีมีอ่ามีของเลยนะครับ ก็อันนี้ล้อเดฟนะครับล้อเดฟวงสามสิบ ใบหกกว้างห้ากว้างห้านะครับ ยื่นสี่นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้ ก็มีของเลยนะครับ เนี่ยมีให้เลือกเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ อ่า เดฟใบจอบ นี่ นี่ก็มีนะครับ อ่า แล้วก็นี่เดฟ หรือนะครับ <coughs> โอ้โห ฝนก็ตกหน้าดูนะครับช่วงนี้นะครับ นี่หรือจะเป็นขุบก็มีนะครับ ขุบก็ เนี่ยนะครับ เป็นคอคู่ ก็อันนี้ยัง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 ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวพอฝนมันตกเดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยนะครับ อันนี้ปรับได้เนี่ยนะครับ ขยับได้ว่าคุณจะไปใช้รถนกหรืออ่าโคสยามหางมันสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ ก็สไลด์เอานะครับ เป็นน็อตยล็อกสี่ตัวนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหล็กหนานะครับ ก็ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ลูกขุบนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูล้ออ่า นี่ ใบหกนะครับ กว้างเก้าเนี่ยนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ อันนี้มีมีของเลยนะตัวนี้นะครับ วงยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็รอพ่นสีนะครับโอ้โหฝนก็ตกเหลือเกินนะครับช่วงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หรือจะเป็นคางยกนะครับนี่ คางยก นี่นะครับ ก็อันนี้น่าจะยกอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับ คือมีสองระดับให้ปรับนะครับ ปรับได้นะครับคุณจะสูงจะต่ำตามตามใจชอบนะครับนี่นะครับ เอส เค นะครับอันนี้ เค เอส อันนี้ตัดผิด <laughs> เราเล่นนะครับอ่ะก็เนี่ยพอใส่แล้วก็จะสูงนะประมาณนี้นะครับอันนี้เราสเปคสเปคเดียวกันนะครับคางตัวเมื่อกี้กับตัวนี้นะครับนี่ นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับอันนี้ใส่กับวงสามสองนะวงวงอ่าวงล้อ ใบจอบนะครับ ก็สำหรับคนที่กึ่งแปลนแล้วนะครับเนี่ยนะครับกึ่งแล้วนะครับดูให้ดูความกว้างนะครับอันนี้จะยื่นเจ็ดนะครับก็ถือว่าขับไม่หนักนะที่ผมลองก็คือโอเคอยู่นะครับถือว่าโยกง่าย อ่ะอันนี้คือลูกค้า ใหม่มายอมมาเอานะครับผมก็ไปใช้ซะ นะครับปีกว่าแล้วนะครับ ขาดการติดต่อ ต่อไปคงคงต้องทำสัญญากันแล้วว่าเกินสามเดือนนี่ถือว่าให้จำหน่ายได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับดูแล้ว <laughs> โอ้โห ไปเงียบเลยไม่เคยติดต่อกลับมาเลยนะครับเนี่ย มีหลายตัวนะที่เป็นลักษณะนี้นะครับก็อยู่ในบ้านอีกประมาณสามตัวนะครับ อ่า <coughs> ต่อไปคงจะต้องเล่น บทโหด <laughs> โอ้โหอย่างนี้ทุนจมนะครับอันนี้โอ้โหทำนี่หมดไปเยอะนะเครื่องนี้นะครับ ก็อัพไปร้อยห้านะครับมีแคมวาล์วโตอะไรพวกเนี้ย หมดน่าจะสามหมื่นนะครับตัวนี้นะครับประมาณเนี้ยนะครับ ก็อันนี้เป็นโครงรถรถผมเองนะอันนี้ผมไม่ไม่ได้ขายเนาะเอาไว้ใช้ ครับ อ่ะ ก็ เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจอะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับตอนนี้ ของมีพร้อมส่งเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวหรือทักมาในเพจสมคิดนาดอนก็ได้นะครับอ่า อ่ะโอเคครับก็คลิปนี้ได้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ